คันอะไรน้ำเพิ่งอาบเมื่อสองวันนี้เอง น้ำเพิ่งอาบเมื่อสองวันนี้นะคะ จะมาคันอะไรล่ะคะ หืม ฟันก็แปรงแล้ว ขาก็เช็ดแล้ว คันตรงไหนเนาะหืม คันอะไรล่ะครับ เอ้ยทำอะไรน่ะเอ้ย อุ้ยนั่นน่ะเล่นละเล่นละเอาเอาเอา เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวก็เป็นเนาะอุ๊ยอุ๊ยนั่น เอ๊ะเอ๊ะปิดซะเลย ปิดซะเลย อืมอารมณ์ดี อารมณ์ดีมากๆเด็กน้อยอารมณ์ดีอึ๊บอืม เอา เด็กน้อยอารมณ์ดีเด็กน้อยอารมณ์ดี ตามมาดูเด็กน้อยอารมณ์ดี อารมณ์ดีก็มีความสุข อารมณ์ดี เด็กน้อยอารมณ์ดีอุ๊ยอุ๊ยจ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะ ทำอะไรลูก ฮะ ทำอะไรครับลูกครับทำอะไรครับโอ้ยหนูเล่นอะไรเนี่ย อืม อืมน้ำก็อาบเมื่อสองวันนี่เอง อะไรเนาะมีเหาเหรอ <laughs> ไอ้หนูมีเหาเหรอเหามาจากไหนล่ะ ไม่น่าใช่นะ เอ๊ะ นั่น นั่นนั่นอืม อืมเห็นแต่ฟันไว้ ไว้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  ไอ้ยัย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  ไว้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  อุ๊ย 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 จ๊ะอี จ๊ะอี บ้องแบ้วตาบ้องแบ้ว จ๊ะอี <laughs> จ๊ะอี เล่นเหนื่อยแล้วเหรอลูก หึ เล่นเหนื่อยละไปกินน้ำไปลูกไป ไปไปกินน้ำไปครับไปกินน้ำไป ไปกินน้ำไป